สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนออาหารไทยเนาะ ข้าวต้มมัดขนมไทยในต่างแดน ก็เป็นเหมือนกับข้าวต้มมัดบ้านเราเนี่ยค่ะ ครูซันดี้ไปเห็นอยู่ในร้านค้าเนาะ มันเป็นร้านค้าของคนที่เขาเป็นนำเข้าอ่ะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ก็มีเหมือนกับว่าแต่เป็นแบบแช่แข็ง ข้าวต้มมัดของไทยสู่ต่างแดน ก็เลยมาลองเอามานั่นดู นี่ก็เป็นเหมือนเขาทำแล้วเขาส่งต่างประเทศนี่แหละ เวลาที่เขาทำข้าวต้มมัด ก็มีการแช่แข็งเอาไว้ แช่ช่องฟรีซเอาไว้เนี่ย จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่ 2 ปอนด์กว่าๆ ประมาณ 80 กว่าบาท ถุงหนึ่ง อันนี้ก็เป็นไส้กล้วย ข้าวต้มมัด ขนมไทยในต่างแดนไส้กล้วย ก็มีการเนี่ยทำเหมือนบ้านเราเขามีตอกเนาะ มีไผ่ มีเส้นไผ่ เอาไปผูก ก็ใบตอง <coughs> วัตถุดิบก็มีใบตอง เนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ เขาก็ห่อเหมือนบ้านเรา ก็พอ ก็โอเค ทานก็รสชาติก็โอเคอยู่ค่ะ อร่อยมาก คืออันนี้ครูให้พวกเราเห็นเนาะ แบบดูรายละเอียดของเขา เขามีเนี่ยเป็นใบตองห่อ สวยงาม คือทำส่งต่างประเทศ นี่คือแกะออกมาก็จะเป็นประมาณเนี้ยค่ะ เป็นข้าวต้มมัด ก็หลังจากนั้นเราก็ไปเข้าในไมโครเวฟ เวลาเอาออกมาจากช่องฟรีซอะเราต้องเอามาทำให้มันนิ่มๆก่อนนะคะ ปล่อยทิ้งไว้สักประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็แกะออกแล้วก็ใส่ไปในไมโครเวฟ อันนี้ครูจะใส่อยู่ประมาณนาทีครึ่ง มันแล้วแต่ความร้อนของไมโครเวฟ ร้อนมากร้อนน้อยเนาะ มันถ้าเป็นแบบ power ก็ใส่นิดเดียว ถ้าเป็นไมโครเวฟธรรมดาก็นาทีครึ่งหรือ 2 นาทีก็จะพอดีเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ออกมาจากไมโครเวฟแล้วนี่โอเค เราจะมาดูว่าข้างในเขาเป็นยังไง อันนี้ก็เหมือนจริงๆแล้วเขาห่อมาแบบเขาทำสุกแล้วเหมือนข้าวต้มผัดแล้วอะอันนี้ก็ข้างในมันสุกแล้วเพียงแต่ว่าเรามาใส่ความร้อนนิดนึงนะจะเป็นประมาณนี้ มีถั่วอยู่ข้างในด้วย ก็เป็นข้าวต้มมัดจากประเทศไทยนะคะ ก็สะดวกสบายดีค่ะสำหรับคนที่อยู่เมืองนอกต้องการที่จะกินอาหารไทยเนาะกินขนมไทยก็สามารถหาได้ตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป อันนี้ก็จะเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของคนจีนเนาะที่ครูไปมา ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้คงแค่นี้นะคะ ล่ำลากันไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ